อันนี้กระทะต้ม
คั่วไข่ละ
น้ำต้มมาม่า
หืม
คั่วไข่ละ
นั่นกระทะทอดไก่
กลัวไข่อะไร
คั่วไข่
อ๋อเลยว่ากลัวไข่ อ่ะ
ไข่คั่ว
เอาฝาปิดให้มันอบเลย มันย่านมันเผ็ดมันบ่เผ็ดซ้ำตัวนั้น เอาพริกมาซ่อนมันคือเผ็ดแท้
มีน้ำแข็งเหลือไหมน้ำเม็ดน้
หอดไปแดกก่อน
ไอทีได้กินข้าวกับปลาแดกด้วย
ตับอร่อยชิมดู
ได้มรดกนะ
เดี๋ยวจะถามหา
ที่ดินเป็นของหนูหมดเลยแถวเนี้ยอ่ะ
ำอยากยินจะตับ
จัดไป
อร่อยก็ตับไก่อร่อยก็ตับไก่ชิมดู
ทานตับไก่เลย เนี่ยเห็นไหมทุกคนให้แต่ของดีๆหนู
ชิมดูนะ
กบมันก็เลี้ยงมาขายนี่นะ
ชิมดู
นะ
อร่อยก็ตับหมู
ไม่กินดอกแม่
ชิมดู
ทำไมไม่กินกบอ่ะ
ไอทีบูลลี่ไอทีบูลลี่อาหารอีสาน
หึ
เอาไม่กินก็บูลลี่
ใช่เขาเรียกว่าบูลลี่
ทำไมทีไม่กินกบบอกเหตุผลมาหนึ่งข้อ
ไม่น่าพี่ลุง
น่าพี่ลม
กลัวเหรอ <laughs> กลัวกบเหรอ
ลูกใคร
พ่อกลัวอึ่งอ่าง
พ่อก็ไม่กล้ากินอึ่งอ่าง
อืม
แม่ก็จะจ้างพ่อกินอึ่งอ่าง
ยาพิษไหม
ไม่ลูก ไม่เสียใจ
มันเลยวะ
ลองชิมไข่เจียวดิ
ที่หยิบมาให้หน่อย
เนี่ย ฝีมือไอซี เฮ้ยต่อไข่แบบนี้คือ
คนที่ว่าข้างทางเขาเจ้าก็มัดขอไปดังไฟดัง พอเอามาเฮ็ดอันนี้เตรียมเอายังว่านี่เลย มันบ่ได้ได้กับบ่แป้งไว้เขาเจ้าก็เอาไปดังไฟ
ทิพย์
ที่จะเอื้อนหลวงพ่อ
น้องเขาคือจี้สู้น้องกินนั่น ไอ้ที่อยากกับจี ข้าวจีเป็นยังไงเอา
อืมแสงหงออกแอมคืน
โอ้ยเห็นแสงอย่างโยนภูฝ่ายเจ้าหูเมาเมาออก
หลายอย่าง
อืม
ใส่เจ้าย่าน
ทีบอก
ของรักษาสิ
แก้ว
นี่รู้จักมันทิพย์ไง ทิพย์มันต้องเป็นอัน นี่เด้มันต้องเป็นเอาขึ้นก้อนหนึ่งทิพย์เอาขึ้นก้อน มันใหม่ขนาดถ้าเป็นไฟมันใหม่ บางทีมาดูกรรมวิธีในการทำในนี่ลูกมาเร็ว
เดี๋ยวของไก่ไฟเหนียวออกไป
ๆพอนั่นมันว่าอีโคก็ได้เพิ่นเบิ่งให้
นั่นใช่ไหม
เบิ่งดวงให้